ก็ ไม่ได้ไกลจาก บ้านที่เราอยู่ ตอนนี้ก็เป็น อีก เรียกอะไร อีกหาดหนึ่งนะ นี่ มันเป็นอย่างนี้ ลอง ไปนะฮะ เพราะว่าแบบดูก็แบบ เหมือนจะมี เขาเรียกอะไรสิงโตทะเลด้วยมั้ง บางทีมันก็เป็นแบบ สิงโตทะเลอะไรเงี้ย ก็จากหาดนี้นะเราก็เดินมาจากที่บ้านนะ ประมาณ 12 นาที ตอนแรกว่าจะรอรถ แต่รถมันมาช้า ถ้ารอก็ประมาณ 20 นาทีนะ รถ แต่ถ้าเราเดินมาเองมันก็แค่ 12 นาที มันก็ไม่ไกล ก็เลยเลือกที่จะเดินมา วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่อากาศดีนะครับ ฝนไม่ตกแล้ว วันนี้เป็นเวลาประมาณ กำลังจะบ่ายโมงตรงนะ นี่ สวยเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าตรงนี้เหมือนจะเป็นหาด ที่เป็น โขดหินฟอสซิลเหมือนหาด ที่แล้วที่เราไปนะ เขาต้องเรียกว่า Fossil Beach ไงครั้งที่แล้ว นี่เรียก Bird Rock นกหิน มันเป็นยังไงนกหินนะ เดี๋ยวเราลองไปดู โอ้ มุมนี้สวยเลย ขอถ่ายรูปนิดนึงนะ Very good. ดูสิว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้าง เราจะเจอสิงโตทะเล มีคนนะฮะ ไม่รู้เขามาทำอะไรกัน Bird Rock จะหมายถึงชื่อหินหรือเปล่า ประเภทของหินที่มันเหมือนอาจจะเป็น หินที่หน้าตาคล้ายๆกับนก หรือไม่ก็อาจจะ เป็นหินเล็กๆ เหมือนนกตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไหวหรอ ไม่อยากใส่รองเท้าเลย น่าจะรองเท้าแตะมาเนี่ย ดูทุกคน ดูน้ำทะเลนะฮะ เอาโกโปรไปวางสิ Bird Rock Beach เดี๋ยวลองเดินไปให้สุด ในรูปมันเหมือนมีสิงโตทะเลด้วยนะ แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่มี ก็ หาดนี้นะครับ มันอยู่กึ่งกลางระหว่าง Fossil Beach ที่อยู่ตรงหน้าบ้านเรานะ กับ ไอ้ตรงอะไรนะ Mornington Beach มั้ง ใช่ไหม Mornington Beach ที่มันมีบ้านเป็นหลังเล็กๆอยู่ตรงนู้นนะ ถ้า Mornington Beach อะมันไกลนะ แล้วก็เลย Mornington Beach ไปก็จะเป็น Pilar Beach มั้ง ที่ น้ำมันจะลึกๆหน่อยอะ แล้วแบบคนเขาจะกระโดดลงมา ตอนนี้มัน ไม่ได้เป็นผานะ มันเป็นหาด ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ว่างนะ ตอนเช้า เดี๋ยวตอน 4 โมงนะ เราก็จะไปทำงานแหละ ทำงานในครัวนะ วันที่2 ก็ไม่มีอะไรมากอะ เขายังไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมาย นี่ดู แดดก็ไม่ได้ร้อนนะ ก็แบบ ธรรมดาทั่วไป เดิน กินลมชมวิว ต้องระวังให้ดีอะรองเท้า ถ้าใส่รองเท้าแตะมาก็ไม่เป็นไร นี่ใส่ รองเท้าผ้าใบมา ถ้า ละเอียด นี่มันมีเกาะกลางน้ำด้วย เห็นปะ นี่ทุกคน คืออะไรวะ เป็นเพรียงเหรอ ไอ้พวกนี้มันคมมากเลยไม่ใช่เหรอ มันเป็นเปลือกหอย เพลี้ยใช่ไหมหรือเพลียงเขาเรียก แต่ว่าน้ำตอนกลางคืนมันขึ้นมาถึงข้างบนนี่เลยดิ แกะไม่ออกลองเลยดิ นี่ โอ้ เฮ้ยทุกคนมันเป็นตัวเว้ย นี่ มันเหมือนมีแบบ ไม่โฟกัสอ่ะ เนี่ยมันเหมือนเป็นแบบ มีเหมือนหนอนหรือตัวอะไรไม่รู้แบบดิ้นดิ้นอ่ะยี เอเลี่ยนมั้ยเนี่ยลองดูอันนี้ดิมีปะ ดึงออกมาสิ นี่ไม่เห็นมีว่ะ อาจจะมีตัวเอเลี่ยนอยู่ข้างใน เป็นหินแบบ starfish เจอปลาดาว เนี่ย starfish ตายยังอ่ะ คนมันไม่ตายเว้ย ดู เนี่ย โฟกัสเห็นไหม มันดิ้นดิ้นเว้ย เรากลับที่เดิม เอ้ยมันเจอสิ่งมีชีวิตเว้ย มีอีกปะ นี่ก็ starfish หรือเปล่า เนี่ยอันนี้อ่ะ เนี่ย เห็นเปล่า เนี่ยเป็น starfish จริงด้วยมันหยุยๆทุกคน ดูดิมันขยับได้ด้วยมันขยับได้ว้าว ยเอเลี่ยนปะเนี่ย เอเลี่ยนเลย ตรงนั้นก็มีว่ะ เฮ้ยนี่เป็น starfish สีดำเว้ย starfish สีดำ จิ้ม นี่เป็นสีแดงทุกคนนี่จิ้มจิ้ม โอ้นี่เชี่ยนี่เป็นโคตรเยอะเลย4 ตัว ไม่ย้อย ไหนมีอีกเปล่าวะ เดินมาใกล้จะสุดหาดแล้วทุกคน ตรงนี้มันไม่มีทางขึ้นอ่ะเหมือนมันต้องกลับไปทางเดิม ไปลองเดินไปให้สุดนะแล้วก็ เดี๋ยวลองกลับ ตรงนั้นมีอะไร นู่นนู่น เป็นนกเป็นอะไรมั้ง ดู เพียงโคตรเยอะ ดูน้ำก็ใสดีมั้ย ไม่มีปลาหรอวะ เจอแต่ปลาดาวอ่ะ เฮ้ยนี่ไงปลาตัวเล็กๆลูกปลา มันซ่อนอยู่ในสาหร่ายนะ นี่ เชื่อใช่ปลาวะ มันว่ายเร็วจังวะ นี่ ปลาตัวเล็กอ่ะ ไม่รู้เห็นเปล่าตรงนี้แม่งมีแบบ นกอ่ะ กำลังกินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นกมันกินอะไรอยู่วะ นกหรือ ตัวอะไร กินอะไรวะ ซูมก็ไม่ได้ปะ ซูมได้ไม่ใช่เหรอ ลองซูมดูดิ ทุกคนเราไม่เจอสิงโตทะเลสักตัว เจอแต่นก ปลา ตัวเล็กๆนะ แล้วก็ ปลาดาว แล้วก็เพลี้ย ไม่มีสิงโตทะเลเว้ย เออมาจนสุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเดินกลับแล้วทุกคน เฮ้ย ว่าจะเจอ โอเค see you bye bye.